ถ้าอยากทำเป็นไม่ยากเลย ต้องเริ่มที่มี mindset ที่ถูกต้องแล้วตั้งเป้าว่าเราอยากได้อะไรจากสมาธิ มันต้องเป็นเป้าที่เร้าอารมณ์ความรู้สึกให้เราอยากทำจริงๆ เป็น drive ที่มาจากภายในใจของเรา แล้วก็ลงมือทำอย่างแน่วแน่ มีสัจจะต่อตัวเอง หรือเรียกว่ามี commitment กับตัวเองนั่นแหละ ทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ ไม่ล้มเลิกง่ายๆ กระทั่งมันติดเป็นนิสัย แล้วเราจะได้รับประโยชน์จากสมาธิตามที่เราตั้งเป้าไว้กันค่ะ คุณกำลังอยู่กับพอดแคสต์เพื่อการเกลาใจให้ละมุนอ่อนนุ่มกว่าที่เคย อย่าลืมกดไลค์และแชร์เรื่องราวดีๆให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้เขาพบกับวันเวลาดีๆ เช่นเดียวกับคุณกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขณะนี้คุณผู้ฟังอยู่กับพี่ผิงผิงวรเกตตั้งสืบกุล ปัจจุบันเป็น ซี อี โอ บริษัทเกลาสามหกห้าที่ทำเพจเกลานิสัยอันตราย รวมทั้งเป็น Co-founder และ ซี อี โอ ของ ดับเบิลยู พี ไอ ที่ทำงานกับชาวต่างชาติมากว่า สิบสาม ปี วันนี้เกลาใจพอดแคสต์อยากจะชวนคุยเรื่อง ทำอย่างไรเราจะทำสมาธิเป็น เพราะว่าเอาจริงๆนะเราคงปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าเราก็รู้แหละว่าสมาธิมันดี ใครๆก็ว่าแบบนั้นใช่ไหมคะ แต่เรากลับชอบบอกว่าอะไร ว่าฉันนั่งสมาธิไม่ได้หรอก มันหยุดคิดไม่ได้เลย ให้ไปทำงานหนักๆดีกว่าให้มานั่งเฉยๆอีก ใช่ไหม เป็นไหม เออ หรือว่า เฮ้ย ให้นั่งตามลมหายใจหรอ มัน มันเป็นคืออะไร มันยากไหมเนี่ย มันยากไปหรือเปล่าสำหรับคนอย่างฉัน อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มีใครเป็นแบบนี้บ้างนะคะ หรือคนที่เคยทำสมาธิแล้วก็ยังมีอุปสรรค หรือคนที่เคยทำสมาธิแล้วก็อาจจะมีปัญหา คือทำได้นะ ก็พอทำเป็นแหละ แต่ไม่ต่อเนื่องสักที ทำทำหยุดหยุดทำมั่งทำบ้าง มาตลอดเลย ทำให้ไม่ได้รับประโยชน์จากสมาธิอย่างเต็มที่นะคะ พอมันเห็นประโยชน์ไม่ชัด ก็จะเกิดความทำไมคะ เบื่อหน่าย ท้อแท้ แล้วก็เลิกกันไปนะคะ เราก็จะกลับมาเครียดนะคะ มาหัวร้อนเหมือนเดิม นี่แหละ ใครเป็นแบบนี้บ้างนะคะ แชร์มาในคอมเมนต์เลยนะ ว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับสมาธิกันอย่างไรบ้างนะคะ เล่าสู่กันฟังนิดนึงนะคะ พี่ผิงก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็สิ่งที่ผิงจะมาคุยวันนี้แหละ ก็จะช่วยให้พวกเรานะคะ สามารถทำสมาธิกันเป็นได้อย่างง่ายๆ แล้วก็สามารถทำเป็นประจำได้อย่างต่อเนื่องจนเป็นนิสัยด้วย ทำได้จริงๆหรอ? จริงค่ะ รับประกันเลยนะคะว่าจริงแท้แน่นอน ทำได้จริงๆ แต่ต้องตั้งใจฟังกันนะคะ มันมีเทคนิคอยู่นะคะ ไม่ยากไม่ยาก ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมีสิ่งนี้เป็นอันดับแรกคือ right mindset เกี่ยวกับสมาธิ หรือจะพูดว่ามีสัมมาทิฏฐิก็ได้นะคะ สำหรับคนที่เรียนพุทธศาสนามาก็จะเข้าใจหรือว่าได้ยินคำว่าสัมมาทิฏฐิกันบ่อยเนาะ ก็คือคำเดียวกันนั่นเลยนะคะ ก็คือเราจะต้องเห็นว่านะ หรือมั่นใจว่าสมาธิเป็นเรื่องดี เป็นของสากล เป็นวิทยาศาสตร์ทางใจ พิสูจน์ได้ไม่ใช่สิ่งงมงาย ไม่เกี่ยวกับศาสนานะคะ คุณจะเชื่อนรกสวรรค์ จะเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมหรือไม่เชื่อ คุณก็ทำสมาธิได้ค่ะ คุณไม่ต้องเป็นคนพุทธเลยนะคะ เป็นศาสนาไหนหรือไม่มีศาสนาก็ทำสมาธิได้เช่นกันนะคะ ขอแค่มีทัศนคติหรือ mindset ที่ดีว่าสมาธิเป็นของจริงช่วยเราได้จริง ทีนี้เราก็ต้องถามตัวเองนะว่าเรามีความเชื่อหรือมี belief นะคะ หรือแม้กระทั่งมีศรัทธาในการทำสมาธิหรือเปล่านะคะ คือถ้ายังเราต้องสร้างสิ่งนี้ก่อน ทำได้ยังไงคะ อ่า เราก็ต้องมีชุดข้อมูลเกี่ยวกับสมาธิให้มากพอไง อ่ะ คือพูดง่ายๆว่าถ้าไม่รู้ก็ไปทำให้ตัวเองมีความรู้ด้วยการไปเรียนรู้นะคะ ง่ายๆแค่นี้ เพราะถ้าเรารู้ว่าสมาธิคืออะไร มีประโยชน์ยังไง ฉะไหนเลยเราจะไม่ชอบสมาธิ เราจะไม่อยากทำสมาธิเป็นไปได้หรอ อ่า เป็นไปไม่ได้เลยนะคะ พี่ผิงเคยพูดในหลายคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าสมาธิเป็นกระบวนการ rest reset แล้วก็ refresh นะคะ ง่ายๆสามคำคืออะไร rest ก็คือการช่วยให้เราได้พักใจ คือเหมือนเราอะต้องหยุดร่างกายเนาะ จากการพูดจากการทำด้วยอะไรคะ ด้วยการนอนใช่ไหมคะ ใจก็ต้องการหยุดคิดด้วยการทำสมาธิเช่นกัน เฮ้ย หยุดคิดได้ด้วยเหรอ ได้สิ ถ้าทำเป็นนะคะ แล้วทำไมตอนนอนเราไม่ได้หยุดคิดหรอ อ่า เคยฝันไหมคะ นั่นแหละ ใจกำลังทำงานอยู่นะคะ เวลาฝัน ทำให้บางครั้งเราตื่นมาแล้ว เรารู้สึกเพลียเนาะ เรารู้สึกไม่สดชื่น เพราะว่าใจมันวิ่งวุ่นแม้กระทั่งตอนที่กายเราเนี่ยพักอยู่นะคะ ส่วน reset คืออะไร ก็คือการช่วยดึงสติกลับมานั่นแหละ ง่ายๆนะคะ ก็คือเวลาโทรศัพท์เรารวนมากๆ เราต้องทำอะไรคะ เราต้อง reset เครื่องเนาะ หรือเรา restart เครื่องใช่ไหมคะ คล้ายๆกันก็คือสมาธิเนี่ยจะช่วยปรับเปลี่ยนอารมณ์นะคะ หรือว่า switch mode ของใจ เรียกว่า switch mode อ่า ก็คือปรับเปลี่ยนอารมณ์ เวลาเราอารมณ์ไม่ดี เราลองหลับตานิ่งๆสักพัก ถ้าทำได้นะคะ จะเห็นเลยว่าอารมณ์เนี่ยเปลี่ยนได้นะ เย็นลงนะคะ หรือบางคนอาจจะแค่หายใจเข้าออกเนาะ อาจจะนับ สามถึงสิบ อะไรก็ว่าไป แบบนี้ก็ยังเปลี่ยนโหมดได้เลย แต่ถ้าเราหลับตาแล้วเนี่ย มันจะยิ่งเป็นการปิดการรับรู้ทั้งปวง หันกลับมาอยู่กับตัวเอง อย่างเงี้ย เดี๋ยวก็จะสงบได้ เพราะมันจะหลีกเร้นจากสิ่งเร้าภายนอกนะคะ อย่างเงี้ยเรียกว่ามันช่วย reset ได้นะคะ และ refresh ซึ่งในที่นี้น่าจะหมายถึงการช่วยให้ใจมันรื่นเริง สดชื่น แช่มชื่น เบิกบาน หลังจากได้ออกกำลังใจด้วยการหลับตา ถ้าอยากฟังเรื่องสมาธิมากกว่านี้นะคะ หาฟังได้จากเกลาใจพอดแคสต์ตัวก่อนๆนี้นะคะ โดยเฉพาะตัวที่ชื่อว่าสุขภาพจิตดีขึ้นผ่านการทำสมาธินะคะ อันนี้ไปฟังเพิ่มได้เลยนะว่าพิงอธิบายเรื่องของสมาธิมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะ เราก็จะพูดแค่นี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลงตรงที่ประโยชน์ของสมาธิดีกว่า เพราะว่าพี่ผิงจะยกตัวอย่างประโยชน์สักสิบข้อมาให้ฟัง เพราะว่าคลิปที่ผ่านๆมาเนี่ยยังไม่เคยลงเรื่องของประโยชน์เลยนะคะ พี่ผิงรู้สึกว่าอยากให้พวกเราเนี่ยลองดูนะคะว่าเราเนี่ยชอบข้อไหนที่สุดในสิบข้อ ซึ่งจริงๆแล้วประโยชน์ของสมาธิมันมีแบบโหเยอะมากเป็นร้อยข้อก็ว่าได้นะคะอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ฟังแล้วว่า สิบ ข้อนี้เฮ้ยยังไม่ได้เป็น drive ของเรานะ สามารถไปหาข้อมูลเองได้นะคะ แต่ใน สิบ ข้อนี้ส่วนใหญ่เป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นโดย common แบบค่อนข้างทั่วไปสำหรับคนส่วนใหญ่นะคะอ่ะประโยชน์ข้อแรกเลยก็คืออะไร สมาธิช่วยลดเครียดค่ะ ที่เขาเรียกว่า stress reduction เนาะ หรือบางครั้งก็จะพูดคำว่า stress prevention ด้วยก็คือการแก้เครียดเลย ก็คือป้องกันความเครียดอะไรเงี้ย ซึ่งความเครียดของเราเนี่ยนะคะ มันไปเพิ่มฮอร์โมนที่เรียกว่า คอร์ติซอล ซึ่งมันเป็นตัวร้ายเลยนะ มันเป็นตัวที่ถ้าเรามีเยอะๆนะ มันจะยิ่งทำให้เราเครียดไง วิตกจริต กังวล คิดวนๆซ้ำๆ แล้วซึ่งเราทำอย่างเงี้ย เราเป็นอย่างเงี้ยเยอะๆเยอะๆนะ ความดันจะสูงอะ แล้วหลายๆครั้งสังเกตไหมคะ เรานอนไม่ค่อยหลับ หรือเรารู้สึกเหนื่อยล้าตลอดเวลาเลย ซึ่งคนที่ทำสมาธิเป็นประจำไปนานๆเนี่ยนะคะ นอกจากจะลดเครียดแล้วนะ ก็ยังช่วยลดพวกอาการแบบคนที่เขาเป็นเคยได้ยินไหมโรค พี ที เอส ดี เขาเรียกว่า post traumatic stress disorder เนี่ย มันเป็นภาวะของจิตที่ได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงจากเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง โดยเฉพาะพวกแบบสงคราม การก่อการร้าย อุบัติเหตุอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ หรือโรคอื่นๆอีกก็ได้นะ อีกโรคหนึ่งที่ที่อาจจะไม่เคยได้ยินนะ แต่พี่ผิงก็ได้ยินคำนี้มาจากลูกศิษย์ที่เป็นคุณหมอนะคะ ที่ประเทศอียิปต์เนี่ย เขาเป็นคุณหมอเฉพาะด้าน แล้วก็เน้นคนไข้ที่ป่วยโรคนี้ด้วยนะ เช่นเขาเรียกว่าโรค ไฟโบรไมอัลเจีย นะคะ เป็นโรคที่เขาเรียกว่าเป็นโรคเรื้อรังที่เกี่ยวกับการเจ็บปวดทางกล้ามเนื้อ อ่า ทำให้เกิดอาการอ่อนเพลีย บางครั้งก็มีปัญหาเรื่องความจำสมาธิพวกนี้นะคะ อ่า ก็จะมีโรคนี้ด้วยที่สมาธิสามารถเยียวยาได้ รวมไปถึงโรคที่เรียกว่า ไอ บี เอส ก็คือโรคลำไส้แปรปรวนนะคะ จริงๆแล้วก็รวมไปถึงเรื่องอะไร เรื่องของมะเร็งก็ยังได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเนี่ยหลักการคือสมาธิช่วยลดเครียด ซึ่งมันจะไปช่วยให้กับบรรเทาโรคอื่นๆได้ด้วยนะคะ ข้อสอง ช่วยเรื่องอะไร ช่วยเรื่องการคลายกังวลไง เขาเรียก control anxiety ก็ได้นะคะ รวมไปถึงพวกโฟเบียต่างๆ โฟเบียคืออะไรก็คือภาวะความกลัวนะคะ เป็นโรคกลัว เช่นเราเป็นโฟเบียเรื่องของการกลัวการอยู่ในที่แคบ หรือกลัวสัตว์บางชนิดเป็นพิเศษ รวมไปถึง เอ่อ เขาเรียกว่าประเภทย้ำคิดย้ำทำ หรือประเภทที่เรียกว่ากลัวสังคม เขาเรียกว่า social anxiety disorder ก็คือมีอาการเป็นโรคประหม่า ไม่สบายใจอึดอัดใจกังวลใจ เวลาที่จะต้องอยู่ในที่ที่ชุมชน หรือมีคนมาสังเกตตัวเอง เช่นการพูดในที่สาธารณะ อะไรแบบนี้ หรือพวกคนที่ไม่คุ้นเคย การพูดหน้าชั้น อะไรแบบนี้ ก็จะเป็นตรงนี้ด้วยนะคะ พูดง่ายๆว่าสมาธิเนี่ยจะช่วย calm down นั่นแหละ ก็คือทำให้เราสามารถ control ความประหม่าของเราหรือความกังวลของเราได้นะคะอันที่สามก็คือลดอาการซึมเศร้าเนาะ decrease depression ก็คือมันจะช่วยปรับเปลี่ยนสมองในส่วนที่ทำให้เกิดการคิดบวกด้วยนะคะ มันจะช่วยทำให้นอกจาก decrease depression แล้วทำให้เกิด positive thinking แล้วก็ยังทำให้มองโลกในแง่ดีด้วยก็คือเป็นพวก optimism นะคะ อันนี้เป็นงานวิจัยในต่างประเทศเนาะที่บอกเรื่องนี้ คือพูดง่ายๆว่าคนเราเนี่ยจะซึมเศร้าน้อยลงนะ ถ้าสามารถคิดบวกได้แล้วก็มองโลกในแง่ดีได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือไปด้วยกันนะ ข้อสี่นะคะ attention span มันจะยาวขึ้น ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นคนที่มีสมาธิ ไม่ใช่สมาธิสั้นนะคะ สามารถโฟกัสกับงานได้ยาวขึ้น อ่า longer period of time แล้วก็ยังสามารถจดจำรายละเอียดของงานได้มากขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าสมาธิเนี่ยมันจะไปช่วยปรับเปลี่ยนการทำงานของสมองบางอย่าง ไปแก้เรื่องของ poor attention ไปแก้เรื่องของใจเหม่อลอย พวกเนี้ยมันก็ทำให้เราโฟกัสในงานในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราได้มากขึ้นนะคะ ข้อ ห้า ความจำดี ก็คือความจำไม่เสื่อมไปตามวัย เขาเรียกว่า your mind still young อ่า เห็นไหม ก็คือหน้าอาจจะไปแล้ว อ่ะไม่ใช่นะคะ ก็คืออายุจะไปแล้วอ่ะ แต่ว่าใจอ่ะ เออ หรือสมองเนี่ยมันก็ยังหนุ่มสาวอยู่เลยนะคะ ก็สามารถต่อสู้กับโรคสมองเสื่อมได้ด้วย เขาเรียกว่า dementia นะคะ หรือว่าตรงนี้มันเรียกว่า age related memory loss ก็คือความจำที่เสื่อมไปตามวัยเนี่ย มันจะแก้ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ข้อ หก เพิ่มความเมตตากรุณาค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเพิ่มทั้งเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ยาวไปถึง empathy เลยแหละ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ ซึ่งวันนี้จะไม่พูดเรื่องนี้นะ แต่ถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องนี้มากขึ้นนะคะ ก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลย พี่ผิงอาจจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มให้ในส่วนของตรงนี้ แล้วก็จะทำคลิปเฉพาะเรื่องนี้ก็ได้นะคะ ก็คือเรื่องพรหมวิหารสี่นั่นแหละ ก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขารวมถึง empathy เนี่ย ทำไมสมาธิถึงได้ไปเพิ่มสิ่งเหล่านี้นะคะ แต่วันนี้จะไม่พูดเรื่องนี้เยอะนะ ข้อ เจ็ด ก็คือการแก้เรื่องการเสพติดหรือ addiction นะคะ ก็คือสมาธิมันจะไปช่วยพัฒนาเรื่องวินัยจากภายใน ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งเสพติดหรือพึ่งพามันน้อยลง เพราะว่าเราจะเกิดการรับรู้หรือ aware กับสิ่งเร้านอกตัวมากขึ้น ทำให้เราควบคุมตัวเองได้มากขึ้น พูดง่ายๆว่ามันมีผลกับเรื่องของวินัย แล้วก็ self control ก็คือ self discipline กับ self control นั่นแหละนะคะ คือพูดง่ายๆว่าคนทำสมาธิดีเนี่ยเขาจะมีสองอย่างนี้ ในขณะที่ self discipline แล้วก็ self control ที่เป็นเรื่องของวินัย ก็จะเสริมให้เราเป็นคนที่สามารถทำสมาธิได้ดีขึ้นมั่นคงขึ้นด้วย พูดง่ายๆว่าสิ่งเหล่านี้มันพึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ยังทำให้เราเป็นคนที่มีกำลังใจหรือ will power แล้วก็มีความหนักแน่นขึ้น สามารถที่จะ control อารมณ์ของตัวเองได้นะคะ control พวก craving พวก desire ได้ก็คือความปรารถนาแรงกระตุ้นต่างๆ พวกเนี้ยมันสามารถอยู่ในการควบคุมของเรามากขึ้น อ่า น่าสนใจนะคะว่าสมาธิทำได้ระดับนี้เลย ข้อ แปด ก็คือช่วยให้การนอนหลับดีขึ้น แก้เรื่องโรค insomnia นอนไม่หลับเนาะ ข้อ เก้า ช่วย control pain ก็คือช่วยควบคุมหรือว่าลดภาวะความเจ็บปวด เพราะว่าสมาธิมันจะไปเพิ่มประสิทธิภาพของสมองนะ ในส่วนที่ควบคุมความเจ็บปวด ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดน้อยลง หรืออดทนมากขึ้น <laughs> ก็คือได้ทั้งสองอย่าง คือเรารู้สึกเจ็บปวดน้อยลงด้วย แล้วก็อดทนได้มากขึ้นด้วย ซึ่งผลวิจัยกับคน สามพันห้าร้อย คนที่ฝึกสมาธิเป็นนิสัยนะ เขาบอกว่า ช่วยลดเรื่องความเจ็บปวดเรื้อรังนะคะ เรียกง่ายๆว่ามี better pain management นะคะ อืม น่าสนใจทีเดียว ข้อ สิบ นะคะ ลดความดันโลหิต เพราะว่าคนที่เป็นโรคความดันนะคะ ก็คือหัวใจเนี่ยทำงานหนักกว่าปกติ นำไปสู่พวก stroke นะคะ ก็คือแปลว่าอะไร แปลว่าเส้นเลือดในสมองแตกหรือตีบก็ได้นะ ก็เลยทำให้เราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตพวกนี้นะคะ รวมไปถึงการเป็นหัวใจวายหรือ heart attack ได้ด้วย เพราะฉะนั้นสมาธิเนี่ยช่วยนะคะ ป้องกันโรคที่เกี่ยวกับหัวใจ อ่ะ เพราะว่าเวลาเราใจสบายไม่ขี้โมโหเนาะ หัวใจก็ทำงานไม่หนักถูกไหมคะ เต้นเป็นปกติ เราสามารถสังเกตง่ายๆเนาะว่าเวลาเราหัวใจเต้นแรงตอนไหนคะ หรือเต้นไม่เป็นจังหวะตอนไหน ตอนโกรธใช่ไหม อ่ะ ตอนอะไร ตอนเหนื่อยก็ได้ อ่ะ ตอนตื่นเต้นดีใจ คือพูดง่ายๆว่าตอนอารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลง อ่ะ อันนี้ไม่นับตอนเหนื่อยนะ ตอนเหนื่อยสมมติออกกำลังกายแล้วเหนื่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ค่อยๆพักหาย แต่เวลาเราอารมณ์เราขึ้นลงมากๆ ตื่นเต้นมาก ดีใจมาก โกรธมาก อะไรพวกเนี้ย มันจะทำให้หัวใจเต้นผิดปกตินะคะ ซึ่งสมาธิจะไปช่วย calm down ให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์มากขึ้นเนาะ นี่ไม่รวมเรื่องการตัดสินใจดีขึ้น มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น มีความภูมิใจในตัวเองมากขึ้น รวมไปถึงการรู้จักตัวเอง การเข้าใจตัวเอง แล้วก็รักตัวเองเป็นนะคะ มากมายเลยนะคะ ประโยชน์ของสมาธิ เป็นยังไงบ้างคะ เรารู้สึกหรือยังว่าสมาธิดีนะคะ เชื่อแล้วนะคะ ถ้าเชื่อแล้วเลือกได้แล้วนะคะว่าประโยชน์ข้อไหนเป็นประโยชน์ที่เราต้องการที่จะตั้งเป็นเป้าหมายแล้วนะ เรามาต่อเลย เพราะว่าหลังจากที่เรามี right mindset แล้วเราก็ต้องตั้งเป้านี่ไง ว่าเราอยากได้อะไรจากการทำสมาธิ ใน สิบ ข้อเนี้ย อ่ะ สมมติเราอยากได้ข้อลดความเครียด พี่หญิงก็แนะนำเลยนะว่าให้เราลองทำสัก เจ็ด วันติดกันเป็นอย่างน้อย แล้วถ้าเราทำได้แล้วนะ ก็ให้เพิ่มเวลาค่ะ ต่อเวลาออกไป เจ็ด วันนะ ก็ต่อไปเป็น สิบสี่ วัน สิบสี่ วันทำได้แล้ว ขยายเวลาต่อค่ะ ยี่สิบเอ็ด วัน สามสิบ วัน สี่สิบสอง วัน พี่ผิงเองเนี่ยนะคะ มีโครงการที่ชื่อว่า Peace Revolution นะคะ สำหรับฝรั่งหรือชาวต่างชาติเนาะ เป็นการทำโครงการพัฒนาตัวเองออนไลน์ ในภาษาอังกฤษ สเปน รัสเซีย แล้วก็ฝรั่งเศสนะคะ มีสี่ภาษาเนาะ แต่ไม่มีภาษาไทย <laughs> นะคะ ก็เอาเป็นว่าช่วงท้ายวันนี้พี่ผิงจะยกตัวอย่างผลลัพธ์ของชาวต่างชาตินะคะ ที่เขาทำโครงการให้ดู เราจะได้มีความมั่นใจมากขึ้นว่าถ้า he can do she can do why not me จำได้ไหมคะ พี่ผิงเคยพูดในการรีวิวตัวหนึ่งว่าถ้าเขาทำได้ เธอก็ทำได้ ทำไมฉันจะทำไม่ได้นะคะ เราก็จะสามารถได้รับประโยชน์เหมือนกับชาวต่างชาติที่เขาทำถูกวิธีกันด้วยเหมือนกันนะคะ อ่ะ พอข้อสองแล้วนะ ก็คือการตั้งเป้าแล้ว ข้อสามคืออะไร อ่ะ ข้อหนึ่งเมื่อกี้บอกว่าอะไรคะ right mindset ใช่ไหมคะ ข้อสองคือตั้งเป้าคือ set goal นะคะ สร้าง motivation ข้อสามคือ do it now ค่ะ คือลงมือทำเลยนะคะ แต่ก็ต้องทำแบบมีการวางแผนด้วยนะคะ เช่น เราอยากทำสมาธิกี่นาทีดี กี่ชั่วโมงดี เราจะใช้เวลาไหนล่ะ อ่ะ เราก็ต้องแบ่งเวลาเป็นบริหารเวลาให้ดี ไม่งั้นเราก็จะแค่อยากทำ เพราะว่าสุดท้ายก็จะลงเอยที่ ไม่มีเวลาเหมือนเดิมนะคะ คือที่เราตั้งใจไว้ทั้งหมดทั้งปวงก็จะจบข่าวค่ะ วนลูปเดิมก็คือทำได้ไม่สม่ำเสมอ ทำได้ไม่ตลอดรอดฝั่ง เพราะว่าเราไม่สามารถจัดสรรเวลาที่ลงตัวได้นั่นเอง อ่ะ สมมุตินะว่าเราไม่เคยทำ แล้วเพิ่งจะเริ่มทำ พี่ผิงก็จะแนะนำนิดหนึ่งนะคะว่า อ่า ให้ทำตอนเช้าเนี่ยสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็ก่อนนอนอีกสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที โห นานขนาดนั้นเลยไหม เออ ไม่นานนะคะ ไม่นาน ถ้าเรานะฟังเสียงนำนั่งคลอไปด้วยนะคะ เหมือนเราฟังพอดแคสต์อย่างเงี้ยนะ แต่ว่าอันเนี้ยเราก็หลับตาแล้วก็ฟังตามเสียงคนนำนั่งเฉยๆ ก็คือหลับตาฟังใจไปสบาย ฟังไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคนที่เขานำนั่งใน guided เนี่ย meditation เนี่ย เขาก็จะบอก how to วิธีการทำอะ เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เราทำตัวเป็นเด็กดี ทำตามแบบ innocent อย่าทำเป็นรู้เยอะกว่าเขาอะ เช่นนะ เขาบอกว่า เฮ้ย ให้หยุดคิด เราก็ทันทีเลยนะคะ คิดทันทีเลยว่าทำไมต้องหยุดคิด อา อันนี้เรียกว่าอะไรคะ เด็กดื้อหรือเด็กดีไม่รู้นะ อา ให้เราลองเป็นเด็กดีดีกว่านะคะ คือทำตามไปก่อนอย่าเพิ่งถาม เพราะว่าถามก็คือมันต้องไปคิดไง คือพอคิดมันก็ไม่ได้หยุด พอไม่ได้หยุดมันก็ไม่ได้พัก แต่เวลาเขาบอกให้เราหยุด อา แปลว่าถ้าเราหยุดได้เลยนะ เขาบอกหยุดคิดปุ๊บหยุดได้เลย เห็นผลเลย อา แต่แน่นอนนะคะ คนที่ทำใหม่ๆ ยากเหมือนกัน ก็ต้องค่อยๆหยุดนะคะ แต่เขาจะมีเทคนิคเนี่ย ค่อยๆพาเราไปสู่จุดที่เราค่อยๆนิ่งขึ้น สงบขึ้น แล้วเดี๋ยวความคิดมันจะค่อยๆน้อยลงนะคะ แล้วทำไมใช้เวลาทำสมาธินานขนาดนั้นเลย ห้า นาที สิบ นาทีไม่ได้หรอ อะไรแบบนี้นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยทำกี่นาทีก็ดีกว่าไม่ทำทั้งนั้นเลย แต่พี่อยากให้คิดอย่างนี้นะ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ มันมี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นาที ใจเราเนี่ยถูก contaminate นะคะ หรือว่าถูกกระทบจากเรื่องราวต่างๆ จากทั้งคนสัตว์สิ่งของหน้าที่การงานเนาะ อารมณ์มากมายเลยในหนึ่งวัน เราลองดูก็ได้ว่าในหนึ่งวันเรามีกี่อารมณ์ เราเหนื่อยใจมากน้อยแค่ไหน เราเพลียใจเยอะไหม เราเสียใจบ้างไหม เรามีอาการน้อยใจป่ะ เราเศร้าใจไหม อ่า เรามีหดหู่ใจบ้างไหม ท้อหรือเปล่า คือถ้าเรามีอาการแบบนี้นะคะ พี่หญิงต้องบอกว่า ห้าถึงสิบ นาทีในการทำสมาธิอาจจะยังไม่พอ คือเราต้องให้เวลาใจเขาได้พัก เขาให้ผ่อนตัวเอง ให้เขาได้คลายตัวเองนานขึ้นน่ะ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราเป็นเยอะ เรามีอาการพวกนี้เยอะ เราก็ต้องให้เวลาเยอะด้วยในการเคลียร์ใจในการพักใจนะคะ ก็ต้องบอกว่าสมมุติว่าเราทำตอนเช้า สิบห้า นาทีเนาะ ตอนเย็นอีก สิบห้า นาทีเป็นครึ่งชั่วโมงก็คือ สามสิบ นาที สามสิบ นาทีใน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นาทีมันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เอง มันยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยอะที่เราให้เวลากับตัวเองนะคะ อันนี้มันเป็นเวลาที่เราให้กับตัวเองจริงๆนะ อ่า อย่าลืม ซึ่งเราให้เวลากับคนอื่น กับหน้าที่การงาน กับอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เราให้เวลากับตัวเองไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้เลยเหรอ อ่า เราลองถามตัวเองนะคะ แล้วลองตอบตัวเองว่าถ้าเราให้ได้ เราก็จะมีเวลาค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยไม่มากจนเกินไป ไม่น้อยจนเกินไป แต่ถ้าเกิดเราทำเป็นเราก็ค่อยๆเพิ่มเวลาได้นะคะ ซึ่งนอกจากการวางแผนบริหารเวลาให้ดีแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ก็จะต้องมีด้วยก็คือไปหาคนนำทางให้เราค่ะ เพราะเวลาเราทำแรกๆนะคะ ทำสมาธิใหม่ๆ เรายังไม่ช่ำชองเนาะ เรายังไม่รู้วิธีการที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราต้องไปหาครูบาอาจารย์ก่อน เราชอบแนวไหนล่ะ เราชอบสายไหน แบบไหนที่เรารู้สึกถูกอัธยาศัย ทำตามได้ง่ายๆ ก็เลือกไปเลยนะคะ มีพระสายปฏิบัติเยอะแยะมากมาย มีครูบาอาจารย์หลากหลายมากๆนะคะ เราจะไปเรียนที่วัดก็ได้นะคะ หรือจะไปปฏิบัติธรรมเลยก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดใครยังลาไม่ได้เนาะ ก็มาลองทำออนไลน์ที่บ้านไปก่อนก็ได้นะคะ พี่หญิงเองก็มีพอดแคสต์นำนั่งสมาธิเยอะแยะเลยหลายเวอร์ชันมากๆนะคะ เราสามารถเข้าไปใน playlist เกลาใจออนไลน์ได้เนาะ ตอนนี้ก็มีทั้งใน Apple Podcast ใน Google Podcast ใน Spotify ด้วย หรือจะฟังจาก YouTube ก็ได้ มีหลายเวอร์ชันตั้งแต่สมาธิกับการแก้เครียดคลายกังวลนะคะ หรือว่าสมาธิกับการปรับสมดุลชีวิต หรือสมาธิกับการสร้างกำลังใจ หรือสมาธิเพื่อเพิ่มพลังบวก หรือสมาธิกับการเพิ่มภูมิคุ้มกัน หรือสมาธิกับการควบคุมอารมณ์ รวมไปถึงสมาธิกับการปล่อยวาง สมาธิเพื่อแก้การหัวร้อน สมาธิกับการ move on สมาธิกับการปรับ mindset สมาธิเพื่อ reset สมอง เกลาใจยามเช้า เกลาใจก่อนนอน เกลาใจแก้นอนไม่หลับ มีหมดเลย ตั้งแต่ ห้า นาทียาวไปถึง สี่สิบ นาทีเลยนะคะ ลองไปเลือกดูตามพอใจเลยนะคะ วันนี้จะฟังอันนี้ อีกวันหนึ่งฟังอีกอันหนึ่งก็ได้หมดนะคะ อ่ะ หลังจากที่เรามี right mindset แล้วนะคะ มีการตั้งเป้า มีการ set goal มีการสร้าง motivation แล้ว มีการ do it now แล้วนะคะ และยังต้องมีอะไรคะ ตัวสุดท้าย อ่า เราก็ต้องมี commitment กับตัวเองนะ ก็ต้องมีสัจจะกับตัวเองอะ คือสัญญากับตัวเองว่าอย่างไรก็อย่าผิดสัญญานะ ตั้งใจไว้แล้วจะทำสมาธิช่วงเวลานี้ ก็จงทำเวลานี้นะคะ อ่า อย่าไปผัดผ่อนมันเนาะ แล้วก็ทำซ้ำๆค่ะ commitment ตัวนี้ก็คือทำให้เราเกิดการทำซ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆ อย่าหยุดนะคะ เราอาจจะลืมวันไหนนะ หรืออาจจะล้มวันไหนทำไม่ได้ก็กลับมาทำอีกได้นะคะ อย่าลืมนะว่าหลายๆครั้งเนี่ย ถ้าเราไม่เห็นความก้าวหน้าในการทำสมาธิ ไม่ว่าจะเป็นสมาธิหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้นะคะ ให้เราอย่าลืมกลับมาถามตัวเองว่า เพราะอะไรเราถึงไม่มีความก้าวหน้า แต่เราต้องไปหาเหตุปัจจัยตัวนั้นให้ได้นะ ไม่เช่นนั้นเนี่ย เราจะสามารถทำต่อไปเรื่อยๆได้ไหม ไม่ได้หรอก เราก็จะหยุดทำในที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำสมาธิไประยะหนึ่งแล้วนะ เราลองเช็คตัวเองดู เอ๊ะ รู้สึกมันไม่ก้าวหน้าเลย พี่ผิงก็แนะนำนะว่าควรไปปรึกษาหรือว่าไปสอบถามผู้รู้ครูบาอาจารย์ของเรานะคะ เพื่อให้ท่านชี้แนะ หรือว่าเราอาจจะต้องมีนิสัยบางอย่างหรือเปล่าที่ต้องทำเพิ่มไง เพื่อทำให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างสมมตินะง่ายๆ เบสิก ก็คือว่า เอ้ย ถ้าเราทำสมาธิแต่เราก็ยังกินเหล้า กินเบียร์ กินไวน์อยู่เงี้ย มันก็ไม่ช่วยอะ มันเหมือนแบบอะไรล่ะ จะพูดว่าไงดี เหมือนกับว่า เฮ้ย เราอยากจะคลีนใจตัวเองอะ แต่เราก็ไปเติมหมึกเข้าไปในใจทุกวันเลย จะพูดว่าไง เหมือน เอ่อ บุญก็ทำ กรรมก็สร้างหรือเปล่า นึกออกไหมคะ คือนอกจากเราทำถูกวิธีแล้วเนาะ เราก็ยังต้องมีบางอย่างที่เป็นจุดเสริม ก็คือเป็นนิสัยที่เสริมสร้างความเจริญงอกงามของใจเนาะ เออ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันมากวนใจอะ มัน มันเหมือนเป็นหมึกเนาะ มันมารบกวนแบบเนี้ย มันก็ถ้าเราไม่ตัดออกเนี่ย มันก็คือจะดีจะดีละ อ่ะ มันก็ชะลอตัวอีก จะดีจะดีละ ชะลอตัวอีก เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องตัดสิ่งนี้ด้วย พระพุทธเจ้าท่านถึงสอนว่าอะไรคะ ก็คือต้องละชั่ว ทำดี ทำใจให้ผ่องใสเนาะ ก็คือมันต้องละชั่วด้วยอะ อ่ะ มันต้องละนิสัยไม่ดีอะ อ่า ทำดีก็คือเพิ่มนิสัยดีๆเข้ามา ทำใจให้ผ่องใสก็คือการทำสมาธินั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ทำดีเนาะ ก็คือต้องละชั่วก่อน ก็คือพูดง่ายๆว่าเอาหมึกออกก่อน อย่าไปเติมหมึก อ่า พอไม่เติมหมึกแล้วก็คลีนใจ อย่างเงี้ยมันถึงจะทำให้เราเห็นความก้าวหน้า เห็นความใสของใจมากขึ้นนะคะ เราก็ลองไปสำรวจตัวเองตรงนี้ด้วยนะคะ ทีนี้วันนี้ก็อยากจะให้ดูตัวอย่างที่เขาทำได้จริงๆเลยนะคะ เป็นชาวต่างชาติอย่างที่บอกที่เข้าร่วมโครงการออนไลน์ของพี่ผิงนะคะ เขาไม่เคยทำสมาธิมาก่อนเลย ไม่รู้จักพุทธศาสนาด้วย ไม่ใช่เป็นคนพุทธ คนนี้เป็นคนสเปนนะคะ เป็นคนคริสต์ ทำ self development ของพี่ผิงเนี่ยมา สี่สิบสอง วันหรือ หก สัปดาห์นะคะ ทำให้เขามีความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจหลายๆอย่างนะคะ คนนี้ก็บันทึกใน journal เป็นออนไลน์ journal เนี่ยเกือบทุกวันเลยนะคะ ก็เขาได้ผลลัพธ์แบบนี้นะ เราลองมาฟังดูแล้วเผื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเราด้วยว่าเราก็น่าจะได้ประสบการณ์ที่ดีแบบนี้หรือดีกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะ อ่ะ คนนี้เขาชื่อโดมิงโกนะ โดมิงโกบอกว่า day ห้า นะคะ วันที่ห้าเนี่ย หลังจากฝึกสมาธิไปได้ ห้า วันเนี่ย โดมิงโกบอกว่า เอ๊ะ ฉันรู้สึกว่าฉันควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นนะ แถมยังรู้ตัวด้วยเวลาที่เริ่มจะหัวร้อนแล้ว อา น่าสนใจนะ เมื่อก่อนอาจจะแบบไม่ค่อยรู้ตัวไง อ่ะ ทีนี้พอเขาทำไปได้ สอง สัปดาห์ เขาก็เขียนเพิ่มว่า เอ๊ะ เขารู้สึกว่าคนรอบข้างดูจะ friendly กว่าที่เคยเป็นนะ อืม ทีนี้พอเกิน ยี่สิบเอ็ด วันปุ๊บ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกผมสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเอง และรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณหลายสิ่งหลายอย่าง จนอยากจะร้องไห้ออกมา อ่ะ เขาพูดว่า I have noticed so many changes and something I feel so grateful that I want to cry คือพูดง่ายๆว่าเวลาคนเราเนาะ เอ่อ มีความสุขอะ มันจะคิดบวก ใช่เปล่า คิดเรื่องดีๆได้ หรือแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆ เราก็จะรู้สึกทำไมคะ อยากจะขอบคุณ อยากจะตอบแทนความดีของคน สัตว์สิ่งของที่มันทำให้เราเห็นน่ะว่าคุณค่าของชีวิตมัน มันเป็นแบบนี้นะ มันจะแตกต่างเนาะกับเวลาที่เราทุกข์ เพราะเวลาเราทุกข์เนี่ยเราแทบจะมองไม่เห็นเรื่องดีๆเลย สิ่งดีๆ คนดีๆรอบตัวเราแทบจะมองข้ามมองผ่านหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะว่านี่แหละสมาธิที่เขาบอกว่าช่วยคิดบวกเกิด positive thinking ทำให้เกิดการมองโลกในทางบวกหรือมองโลกไปตามความเป็นจริงนะ optimism ที่เคยพูดไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ คือพูดง่ายๆว่ามันทำให้เราเกิดปัญญาในการสอนตัวเองนั่นแหละนะคะ อ่ะ ทีนี้พอมาเกือบเดือนเนาะประมาณ day ยี่สิบแปด เนี่ยเขาบอกว่าอะไร เขาบอกผมไม่ค่อยติดใจในอารมณ์ความรู้สึกมากเหมือนก่อน คือมีความสุขก็ไม่ลิงโลดเกินไปนะคะ ผิงเข้าใจแบบนั้นนะ อ่ะ แล้วก็เวลาทุกข์เนี่ยก็ไม่เศร้าซึมจนเกินเหตุ เพราะเขาใช้คำว่า I have less emotional attachment นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าผมเนี่ยปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้ดีขึ้นนะ ผมมักจะฟังเสียงหัวใจตัวเองได้มากขึ้นนะคะ อันนี้ไงเห็นไหม คนที่ฟังเสียงภายในได้นะคะ จะต้องนิ่งเป็นนะคะ ต้องสงบได้ ไม่งั้นไม่ได้ยินนะ หรือบางทีได้ยินก็ทำตามเสียงหัวใจไม่ได้นะคะ จะปฏิเสธสิ่งที่ตัวเองต้องการเนาะ เนี่ยเขาบอกว่า I always follow my heart and values นะคะ แล้วก็ประมาณ day ยี่สิบเก้า ก็คือประมาณช่วงเดือนหนึ่งนั่นแหละ โดมิงโกบอกว่าผมรู้สึกมีสติมากขึ้น และความสงบทางใจ ช่วยให้ผมวิเคราะห์และตัดสินใจได้ดีขึ้นนะคะ เนี่ยเขาบอก being mindful and having inner peace helps me to think better and make better decisions นะคะ ส่วนประมาณวันที่ สามสิบเก้า ก็เรียกว่าเกือบ หก สัปดาห์ เกือบ สี่สิบสอง วันเนี่ยนะ เขาบอกว่าผมได้เรียนรู้ที่จะอดทนมากขึ้น เคารพและรู้จักฟังมากขึ้น อา เห็นไหมคะ พอมันทำนานขึ้นเนาะ นิสัยจะเริ่มเปลี่ยนนะคะ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมคะ อ่า แล้วเขายังพูดอีกว่า ผมยังเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และยอมรับสิ่งต่างๆมากขึ้น และไม่เอาความสุขไปฝากไว้กับคนอื่น และพยายามให้สิ่งดีๆกับคนอื่น แม้กระทั่งการอยู่เงียบๆ ที่ก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อใครบางคน โห น่าสนใจไหม เออ เนอะ เอ๊ย ความเงียบนี่บางทีมันก็มีค่าเหมือนกันนะ เพราะบางครั้งการอยู่ด้วยกันไม่ได้ว่าต้องคุยเยอะๆเสมอไปถูกไหมคะ ถ้าเราอยู่อย่างเข้าใจ อา น่าสนใจนะ แล้วเขายังพูดว่าผมรู้สึกว่าผมเติบโตขึ้น มีความแข็งแกร่งมากขึ้น ฉลาดขึ้น อยากเรียนรู้เรื่องราวต่างๆมากขึ้น กล้าตั้งคำถามและเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น รู้สึกรักตัวเองและก็ภูมิใจในตัวเองนะคะ อา นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะ กับคนที่ตั้งใจทำจริงๆ ตรงนี้เขาเขียนเลยว่า I have learned to be stronger, wiser, eager to learn, to question, to trust myself, self-esteem, and to love more อ่ะ ก็น่าสนใจจริงๆนะคะ ถ้าใครอยากฟังเรื่องราวตัวอย่างแบบนี้นะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ พี่ผิงจะไปหามาให้ฟัง เพราะจริงๆก็มีเรื่องราวอีกเป็นร้อยเป็นพันเลยจากทั่วโลกเลยนะคะ เป็นข้อมูลที่เรามีเนาะ ปัจจุบันโดมิงโกเนี่ยก็กลายเป็นครูสอนสมาธิไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ผิงก็อยากจะเอาเรื่องราวแบบนี้มาแบ่งปันนะคะ ถ้าเราสนใจก็บอกได้นะคะ เผื่อว่าจะได้ไปค้นหามามีทั้งคนแอฟริกานะคะ คนจากตะวันออกกลาง คนจากละตินอเมริกา คนจากเอเชีย รวมทั้งคนจากยุโรปด้วยนะคะอ่ะ วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามฟังกันมาจนจบเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ มีแรงบันดาลใจในการทำสมาธิแล้ว ก็ต้องลงมือทำกันนะคะ แล้วก็ไปคลิกที่เกลาใจออนไลน์ แล้วก็ลงมือนั่งสมาธิกันวันนี้เลยนะคะ ไม่ต้องรออะไรแล้วนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมคลิกไลค์แล้วก็แชร์คลิปนี้นะคะ ไปสู่คนที่คุณรักเพื่อให้เขาได้มีโอกาสทำสมาธิและได้มีความสุขเหมือนกับพวกเราเช่นเดียวกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ